คือเขาเนี่ยเกรงใจราชการส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองตัวเองไม่รู้จริง สามคือไม่มีความจริงใจต่อชาวบ้าน มันจึงเป็นเกมถ่วงเวลา
ปกป้องแต่ผลประโยชน์ของนายทุน มองประชาชนไม่มีศักดิ์ศรี
ต้องแยกออกให้ได้ ชุมชนที่อยู่มาก่อนป่ามีหลักฐานชัดเจน คุณต้องให้ที่เอกสารสิทธิ์กับเขา คือรัฐไม่ยอมจำแนก คุณมาตรวจสอบให้ได้เสร็จว่าป่าอยู่ตรงไหน อุทยานอยู่ตรงไหน เขตทหารอยู่ตรงไหน ที่สาธารณะอยู่ตรงไหน ต้องเคลียร์ให้ได้ ระหว่างทางขอให้หยุดจับกุม หยุดยึดที่ หยุดตัดฟันพืชผลของเขา แต่ว่าอันนี้ไม่แก้ ทั้งที่หยุดได้เลย ทำได้เลย แล้วก็แก้ปัญหาให้จบ มันมากเกินพอแล้วสำหรับความสูญเสียของพวกเขาอะค่ะ
ชาวบ้านนะครับได้รับสิทธิ์เป็นผู้ยากไร้ไม่ต้องรับการคุ้มครองไม่ถูกฟ้องร้องทางคดีแต่คดีล่าช้าตั้งแต่ปี 59
นักการเมืองหรือรัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจ ก็จะอ้างแต่ว่าอุทยานค้านนะ ทหารค้านนะ ทุกคนค้านนะ แล้วไงล่ะ ความจริงใจแล้วก็อย่าตั้งเพียงกรรมการขึ้นมาถ่วงเวลา กลุ่มที่เขามาเรียกร้องบอกว่าเขาขอโฉนดชุมชน ก็เป็นโฉนดชุมชนมาตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์เรื่องเดียวกันน่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่เดินต่อ มันก็เลยเหมือนมาเรียกร้องซ้ำซาก
คุยกันนอกรอบเพื่อที่จะได้มาสรุปถึงเรื่องของข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในการ
ข้อเสนอ 15 ข้อนี้ไม่ได้เรียกร้องเกินเลย เพราะมันมีทั้งกฎหมายรองรับ มีทั้งรัฐธรรมนูญรองรับ มีทั้งข้อเท็จจริงรองรับ ต้องการการตัดสินใจเด็ดขาดของรัฐบาลเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องไม่ฟังเสียงข้าราชการ เพราะว่าข้าราชการก็จะค้านเหมือนเดิม ข้อเสนอของ พีมูฟ คืออะไร ให้ตั้งกรรมการอิสระที่จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ในความเหลื่อมล้ำทับซ้อนปัญหาใหญ่ๆเนี่ยออกมากรรมการอิสระที่เขาเรียกร้องมีนัยสำคัญ คือคนที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับชาวบ้าน มันจะได้เอาข้อมูลมานั่งคุยกัน ตอนนี้มันข้อมูลไม่ได้เข้าสู่โต๊ะเจรจาของการตรวจสอบ เพราะว่ามีแต่คนเอาข้อมูลที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยขึ้นมาตีโต้อยู่ตลอดเวลา รัฐมนตรีก็ไม่กล้าไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำบางเรื่อง ก็เลยฟังแต่เจ้าหน้าที่รัฐ รัฐบาลไหนพรรคไหนก็ตามเนี่ยถ้ามองยาวไกลเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่มีความน่าภูมิใจที่จะสร้างศรัทธาจากประชาชนทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจเขาเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์การแก้ไขปัญหาที่ดิน ซึ่งยาวนานมาและมีคำตอบที่ชัดเจนมากมากที่สุดของสถานการณ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะตัดสินใจพลาดเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าพูดแบบนักการเมืองคุณกำลังจะได้หาเสียงครั้งใหญ่ที่สุดเลย กับผู้คนที่มาอย่าไปมองคนที่มาชุมนุมไม่กี่ร้อย แต่พื้นฐานของทั้งหมดเนี่ยคนเป็นล้านๆครอบครัวที่อยู่ตรงนั้น